สนับสนุนโดย Epson Projector ยืนยันในคุณภาพด้วยยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทร พร้อมด้วยทีมงานนาวยี่สิบหก วันนี้วันพฤหัสบดีแล้วก็เป็นวันแรกของเดือนกันยายนซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ด้วยนะครับส่วนข่าวสารที่น่าสนใจต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเป็นวันวันที่หนึ่งของเดือน โดยที่ไม่มีอะไรเป็นวันหยุดเนี่ย จะเป็นวันที่มีการแถลงตัวเลขที่เรียกว่าอัตราเงินเฟ้อของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่ง ตัวเลขที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ย พอท่านไป ดูชมรายการต่อไปในช่วงที่สองกับช่วงที่สามของรายการเนี่ย จะตื่นตาตื่นใจมากผมรับปากกับคุณผู้ชมไปเมื่อวานนี้ว่า วันนี้จะคุยเรื่องของความล้มเหลวทางด้านเศรษฐกิจแล้วมันเป็นวิกฤตค่าเงินจนกระทั่งต้องยกเลิกการใช้เงินตราที่ในประเทศนั้นเลยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศซิมบับเวมันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วล่ะแต่เผอิญว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไปเที่ยวประเทศซิมบับเวก็เลยอดเอาเรื่องนี้มาคุยให้ฟังไม่ได้ แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นนะครับเอาเรื่องของเราก่อน สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ยนะครับถ้าท่าน แอดเข้ามา กับทางนาวยี่สิบหกเนี่ยเพื่อที่จะ มาใช้โปรแกรม ไลน์ ถ้าถ้าจะ ส่งข้อความมาในรายการผมเนี่ยก็ดูไว้นี่กันแล้วกันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรล่ะต้องมีฮัชอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้เครื่องหมายแฟลตเนี่ยนะครับก็ดูเอากันแล้วกันแล้วก็คุณผู้ชมที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ นาวยี่สิบหกผ่านโปรแกรม ไลน์ แล้วก็ท่านก็ ส่งข้อความมาได้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับแล้วข้อความที่ท่านส่งมาเนี่ยบางส่วนเราก็จะเอามาเป็นคำถามคำตอบในช่วง Special Money Go Round แต่ไม่ใช่สัปดาห์นี้ขอเป็นสัปดาห์หน้า เรื่องเงินเฟ้อวันนี้กระทรวงพาณิชย์แถลง นะครับระดับของดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไป สิ้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดหกสี่ เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ คืออัตราเงินเฟ้อเนี่ย ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นตัวเลขที่ลดลงจากเดือนกรกฎาคม ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าขณะนี้เนี่ยในแง่ดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยเป็นบวกแล้วล่ะ แต่ก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะดูเศรษฐกิจก็อาจจะต้องไปดูดัชนีราคา ผู้บริโภคพื้นฐานซึ่งก็ทั้งขยายตัวทั้งเป็นตัวเลขเฉลี่ยแล้วก็ขยายตัวต่อเดือนด้วยส่วนใหญ่ที่เงินเฟ้อเดือนสิงหาคมขึ้นมาเนี่ยเป็นรายการอาหารครับเป็นรายการอาหารเป็นสำคัญเลยมาจากสินค้าอาหารสดผักผลไม้แล้วปีนี้ท่านก็ทราบอยู่แล้วนะว่าของแพงนะเนี่ยเป็นอาหารซะส่วนใหญ่แต่ถ้าไม่ใช่หมวดอาหารเนี่ย ลดลงนะครับส่วนอัตราเงินเฟ้อ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าดูเฉลี่ย เจ็ดเดือนแรกเจ็ดเดือนแรกแปดเดือนแรกเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าอัตราเงินเฟ้อขณะนี้ก็ยังติดลบอยู่นะเพียงแต่ว่า มีแนวโน้มว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็คงจะขึ้นอยู่กับไอ้ราคาน้ำมันที่มันจะเพิ่มขึ้นในอนาคตนั่นแหละนะ ส่วนเรื่องที่สำคัญต่อไปอันนี้ท่านต้องจับตามองนะ ผ่านเรื่องเงินเฟ้อไปแล้วนะ ขณะนี้วันเนี้ย ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติสนชเนี่ยมีมติเป็นเอกฉันท์รับหลักการร่างพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา อันนี้เป็นข้อเสนอของทางกระทรวงยุติธรรม สาระสำคัญก็คือเขารับหลักการในวาระแรกก็ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาอะไรยังไม่เป็นกฎหมายแต่สาระคือ ต่อไปเนี่ยการให้กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดหรือกำหนดข้อความเป็นเท็จ เรื่องจำนวนเงินเรื่องจำนวนเงินกู้ นะ ในหลักฐานการกู้ยืมคือใบใบสัญญากู้เงินกู้เนี่ย ถือว่าเป็นความผิดมีโทษ จำคุกไม่เกินสองปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ คือประเภทไม่ระบุตัวเลขบ้างประเภทเขียนเกินอย่างกู้แสนหนึ่งเขียนไปสามแสนอะไรเงี้ยนะดอกเบี้ยน้อยก็จริงแต่ว่ายอดมันเพิ่มอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีความผิดแล้วถ้าเกิดดอกเบี้ยเกินกำหนดเป็นการสมคบตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ย จะถือว่าเป็นเรื่องมีการทำเป็นเรื่องขัดต่อความเรียบร้อยจะรับโทษหนักเป็นสี่ปี ไม่เกินสี่แสนทั้งจำทั้งปรับแล้วจะให้ความผิดในเรื่องนี้เนี่ยเรียกดอกเบี้ยเกินกำหนดเป็นความผิดมูลฐานในกฎหมายฟอกเงินด้วยนั่นหมายความว่าถ้าไปทำอย่างนี้เขาสามารถอายัดทรัพย์ยึดทรัพย์ต่อเนื่อง งั้นใครที่จะกู้เงินก็ต้องศึกษากฎหมายเล่มนี้ให้ดีนะเป็นทางหนีทีไล่ ส่วนคนที่ซื้อสินค้าและบริการเนี่ยขณะนี้เขามีการทำ ทำสำรวจนะเขาบอกว่าคนไทยเนี่ย รู้เรื่องการซื้อสินค้าผ่านออนไลน์เนี่ย มากพอสมควรนะครับเกินครึ่ง ห้าสิบหกจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เคยซื้อสินค้าผ่านออนไลน์แล้วที่นิยมมากที่สุดก็คือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายรองเท้า คำถามก็คือว่าไอ้ที่ซื้อพวกนี้ใช้กันประมาณ เดือนหนึ่งสักครั้งสองครั้งแล้วก็ซื้อสินค้าเนี่ยห้าร้อยถึงพันหนึ่งนะนี่เป็นปกติ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าคุณภาพอาจจะไม่ตรงกับที่ต้องการ ได้รับสินค้าช้าสินค้าเสียหายแต่ว่าไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรร้ายแรงนะเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็คุ้นเคยอยู่แล้วถ้าเกิดคนที่เขาสั่งซื้อสินค้าบางทีเขาใช้วิธีโอนเงินเข้าผู้คนคนที่ให้คนที่ขายบริการนะแต่ถ้าเกิดไปต่างประเทศเราซื้อของจากไอ้ไอ้ไอ้ออนไลน์ก็เหมือนกันก็ต้องโอนเงินใช้บัตรเครดิตบัตรเครดิตแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าท่านจะประกอบธุรกิจออนไลน์ กระทรวงพาณิชย์บังคับให้ต้องจดทะเบียนนะครับ แต่จำนวนมากก็ไม่ได้จด เพราะถ้าเกิดจดทะเบียนเนี่ยมันตามมาด้วยเรื่องภาษีเขาก็ไม่จด นะแต่ถ้าเกิดคนที่ซื้อสินค้าแล้วกิจการนั้นจดทะเบียน พาณิชย์สำหรับการค้าออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นหลักประกันหนึ่งว่ามีตัวตนที่เราจะไปตามเวลาเกิดเรื่อง สุดท้ายสำหรับข่าวนะครับ เราก็บอกว่าเรื่องของข้าวเนี่ยนะโอเคเรามีปัญหาสต็อก เยอะ แต่มันก็ต้องไปขายแล้วการขายมันต้องแข่งนะเอาอย่างแถวแถวเนี้ยประเทศที่นำข้าวเป็นนำเข้าข้าวเป็นปกติเลยข้าวสารเนี่ย ไม่พอผลิตไม่พอกินเนี่ยอย่างน้อยๆมีสองเท่าที่ผมรู้ หนึ่งก็คือฟิลิปปินส์ สองก็คืออินโด นี่ล่าสุดฟิลิปปินส์ก็ทางรัฐวิสาหกิจเขาก็เปิดประมูลนำเข้าข้าว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ สองแสน ห้าหมื่น ตัน มีสามประเทศเสนอราคาครับใครทราบไหม ไทย เวียดนาม แล้วก็เขมรครับ เราสามารถขายได้เพราะขายถูกกับเขานะครับขายได้แสนตันราคา สี่ร้อยยี่สิบสี่เหรียญแปดสิบห้าเซนต์เป็นราคา ซี ไอ เอฟ คือรวมค่าประขนส่งประกันภัยมอบส่งมอบหน้าโกดังซิฟิลิปปินส์เวียดนามเนี่ย เขาเสนอขายทั้งหมดเลย สองแสนห้าหมื่น ตันเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญ เอาชนะคือมากกว่าไทยแค่สิบห้าเซนต์แต่เขาไม่ยอมต่อรองในท้ายที่สุดก็ขายเท่ากับที่เราขายนี่แหละแต่ว่าเขาขายได้แสนห้าหมื่นตันก็เท่ากับซื้อจากเวียดนามแสนห้าซื้อจากไทยแสนตัน นะแต่ว่าอันนี้ก็บอกว่าได้ราคาดีพอสมควรแต่ผมยังบอกเขาขนาดนี้เห็นไหมขนาดนำเข้าข้าวที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะยังต้องแข่งกันนะไทยเขมรเวียดนาม นะแล้วราคาก็ไม่ใช่ราคาแบบว่าจะไปปูปาดคือเราไปอยู่ในลีกนี้แล้วแต่เนื่องจากมันเป็นข้าว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ข้าวคุณภาพสูงแต่ก็โอเคละขายได้แข่งกับเวียดนามได้แข่งกับเขมรได้ก็ถือว่าใช้ได้ละอ้าว เดี๋ยวช่วงหน้า ผมคุยอะไรให้ฟังเพลินๆนะ ไปเที่ยวประเทศในแถบแอฟริกาอยู่แอฟริกาใต้แล้วก็ไปเจออะไรแปลกๆน่าสนใจผมก็เลยมาเปิดข้อมูลดูเออน่าคุยฮะ คุณนึกภาพสิ ประเทศประเทศหนึ่งอ่ะ ไม่มีธนบัตรของตัวเองใช้เลย เฮ้ยเป็นไปได้ไง เกิดอะไรขึ้น ช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่สองของ Money Go Round นะครับอย่างที่ผมเรียนให้คุณผู้ชมทราบไปว่า วันนี้ผมไม่เอาประเด็นหนักๆในบ้านเรามาคุยหรอก แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมไปเที่ยวประเทศแอฟริกาใต้เมื่อวานก็เอาเป็นของฝากมาให้ดูเนี่ย แล้วผมก็มีโอกาสเดินทางไปประเทศที่ผมอยากไปอยู่ประเทศหนึ่งไม่ใช่บอกเขามีน้ำตกวิกตอเรียอะไรหรอก คือผมเนี่ยได้ได้ยินได้ฟังมานานแล้วว่า ประเทศซิมบับเวเนี่ย เป็นประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงที่สุดในโลก ตัวเลขที่เขาเก็บไว้ล่าสุดเนี่ยเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อัตราเงินเฟ้อท่านดูจากตารางที่ขึ้นมาสิครับ แปดหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ มันขนาดไหนผมนึกไม่ออกละแต่เท่าที่เคยถามคนเขาเนี่ยนะ ซื้อของตอนเช้า พอตอนบ่ายราคาเปลี่ยน ช่วงที่หนักหนาสาหัสมากๆเนี่ย จะไปซื้อของเนี่ยต้องเอาเงินใส่กระสอบนะครับธนบัตรใส่กระสอบ ไปซื้อ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ประเทศซิมบับเวเนี่ยเป็นประเทศที่เกิดใหม่ ได้รับเอกราชจากอังกฤษเนี่ย แล้วก็มีการต่อสู้ระหว่างคนขาวคนดำจนท้ายที่สุดเนี่ยเป็นรัฐบาลคนดำของประธานาธิบดีโรเบิร์ตมูกาเบ้ซึ่งแกก็เป็นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นนะ แต่การบริหารผิดพลาดยังไงไม่ทราบล่ะ นะอาจจะเป็นเรื่องของคอร์รัปชันด้วยจัดการผิดพลาดด้วยเนี่ยท่านดูอัตราเงินเฟ้อไอ้โทษอัตราแลกเปลี่ยนของเขาสิครับ อัตราแลกเปลี่ยนของของซิมบับเวนี่ท่านงงกันไปสิบแปดตลบเลย นะคือ มีการออก ธนบัตรครั้งแรกเลยนี่นะหนึ่ง เงินของเขาเป็นเงินสกุลที่เรียกว่าดอลลาร์ซิมบับเวตอนที่ออกครั้งแรกเลยนะ หนึ่งดอลลาร์ สหรัฐเท่ากับหนึ่ง เหรียญซิมบับเว แต่ว่าหลังจากนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นรัฐบาลพิมพ์แบงก์เองเกิดเงินเฟ้อคนไม่เชื่อถือเนี่ยออกพันธบัตรออกธนบัตรของใหม่ยกเลิกของเก่า ออกธนบัตรของใหม่ ยกเลิกของเก่าเนี่ยจะดูปีสามเนี่ยเนี่ยเริ่มผมไล่ให้ฟังเนี่ยไล่ให้ดูเนี่ยนะออกธนบัตรของใหม่ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยเอามาแลกไปแลกมาอีลุงตุงนางสังขยาเนี่ยนะครับ จนในท้ายที่สุดเนี่ย คือธนบัตรคนไม่ยอมรับ ก็ต้องปรับปรุงออกธนบัตรใหม่เป็นซิมบับเวครั้งที่สองแล้วก็กำหนดบอกว่าไอ้ของเดิมพันหนึ่งเนี่ยมาแลกของใหม่ได้หนึ่งแล้วก็กำหนดค่าพอทำไม่ได้สักพักหนึ่งเฮ้ยตังค์ไม่มีรัฐบาลขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการหกเท่าแปดเท่าอะไรไม่รู้ละอยู่ดีๆเงินเฟ้อขึ้นพรวดพรวดพรวด พิมพ์แบงค์แทบไม่ทันน่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับว่าพิมพ์แบงค์ไม่ได้เพราะกระดาษไม่มีหมึกก็ไม่มี เนี่ยเนี่ยช่วงที่เป็นซิมบับเวที่สามนี่แหละ กำหนดว่าไอ้ซิมบับเวเดิมนะ สิบอะไรนะ หมื่นล้านซิมบับเว หมื่นล้านดอลลาร์ซิมบับเวเดิมแลกได้หนึ่ง ซิมบับเวใหม่ แล้วมันก็ออกธนบัตรใหม่อีกชุดหนึ่ง นะแล้วหลังจากนั้นก็อีลุงตุงนางสังขยาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูไอ้ธนบัตรของเขาไอ้นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ธนบัตรเนี่ยแล้วก็สุดท้ายนี่ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ที่เกิดขึ้นเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันเก้า เนี่ยครั้งที่สี่กำหนดว่าไอ้ของเดิมเนี่ยนะหนึ่งล้านล้าน ดอลลาร์ซิมบับเวเท่ากับของใหม่หนึ่ง แต่พอทำไม่ได้สักประเดี๋ยวหนึ่งก็ใช้ไม่ได้คนไม่ยอมรับในท้ายที่สุดทำรู้ไหม ต้องประกาศยกเลิกการใช้เงินซิมบับเวอันนี้ผมไม่รู้มันเป็นสมัยไหนนะนี่ผมเอาหนังตัวอย่างมาให้ท่านดูนี่ธบัตรธนบัตรซิมบับเว ฉบับละเท่าไหร่ละ หนึ่งล้านล้านดอลลาร์นี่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 หนึ่งล้านล้านดอลลาร์ นะหนึ่งล้านล้านดอลลาร์ ไอ้ฉบับข้างบนนั่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นล้านดอลลาร์ นี่ไอ้ฉบับที่เรียกว่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อนะไอ้ฉบับอันล่างเนี่ยหนึ่งล้านล้านดอลลาร์ซิมบับเวเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่เออหลังจากที่มันยกเลิกใช้แต่มันยังมีสกุลมันยังมีหน้าตั๋วเล็กๆนะใบละห้าหมื่นใบละพันใบละแสนอะไรเนี่ยมันก็มี ไม่น่าเชื่อนะ ประเทศนี้นะครับมีเหมืองทองนะครับ มีเหมืองแพลตินัม โลหะแพลตินัมนี่มีค่ายิ่งกว่าทองอีกนะ มีเหมืองเพชรครับ ธุรกิจท่องเที่ยวมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทั้งอุทยานแห่งชาติทั้งน้ำตกวิกตอเรียซึ่งเป็นสถานที่เที่ยวติดอันดับ เมื่อก่อนเนี่ยมีคนไปเที่ยวเป็นล้านๆคนเลยแต่ปัญหาคือว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้เงินมันหายไปอัตราเงินเฟ้อมันอีลุงตุงนางสังขยานะ คำถามก็คือว่าจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเขาเลิกใช้เงิน โดยปริยายนะ ไม่มีใครใช้ของเขาไม่มีใครยอมรับเนี่ย แล้วหลังจากนั้นจนมาถึงวันนี้เจ็ดปีแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round วันนี้ผมต้องบอกกับท่านก่อนนะครับว่าที่เราดูกันเนี่ยเราดูเพื่อความเพลิดเพลิน บ้านเราเนี่ยคงไม่เกิดขนาดนี้หรอกนะแต่แน่นอนน่ะ ประเทศที่มันจะเกิดเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันจะเกิดได้ง่ายๆเท่าที่ผมจำได้ในประวัติศาสตร์การเงินเนี่ยนอกจากเยอรมันก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเงินมาร์กตอนนั้นก็กลายเป็นกระดาษไปเนี่ยนะครับก็คงมีกรณีของซิมบับเวเนี่ยมันหนักขนาดว่า โรงพิมพ์ไม่มีหมึกจะพิมพ์นะโรงพิมพ์ธนบัตรเนี่ยไม่มีหมึกกับกระดาษจะพิมพ์ธนบัตรออกมาหมุนเวียนแล้วก็ยกเลิกไปโดยปริยายขณะนี้ถึงจะมีเงินหมุนเวียนอยู่เนี่ยแต่ก็ไม่มีใครเชื่อถือเงินก็มีเนี่ยระดับเป็นแสนเป็นอะไรก็มีอย่างนั้นน่ะแต่ว่าในท้องตลาดขณะนี้เนี่ยถ้าพูดถึงใบที่มันสูงที่สุดที่ออกครั้งสุดท้ายเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อนจะยกเลิกคือยกเลิกโดยปริยายคนมีอยู่ก็เอาไปแลกทำอะไรไม่ได้เนี่ย มันก็มีคนก็ช่างคิดนะ คนซิมบับเวเขาก็เอาเงินอันนี้มาทำเป็นเหมือนก็ใครเป็นนักท่องเที่ยวก็เอามาขายเป็นที่ระลึกนะก็มีคนหัวใสนะเอาไว้ธนบัตรใบละหนึ่งล้านล้าน ดอลลาร์ซิมบับเวเนี่ยใบเนี่ยใบล่างเนี่ย มีคนไปซื้อมา แล้วก็ปรากฏว่าไปซื้อมาราคาเท่าไหร่รู้ไหมราคาหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญก็คือสามสิบห้าบาทนี่แหละไอ้ใบล่างสุดเนี่ย นะหนึ่งล้านล้านดอลลาร์ซิมบับเวเนี่ยมีค่าแค่หนึ่งเหรียญมีคนไปซื้อมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วแล้วก็ซื้อมาได้จำนวนหนึ่งแล้วก็เอามาทำเป็นของที่ระลึกแล้วก็ประมูลขายล่าสุดรู้สึกจะขายได้ใบละสี่สิบเหรียญเพราะมันกลายเป็นของหายากไปแล้ว ประเทศที่บริหารเศรษฐกิจ วินาศสันตโลแบบนี้เนี่ยนะมันมีไม่เยอะหรอกครับ นะมันมีไม่มากเนี่ยนะตัวอย่างที่ดูเนี่ยมันมีไม่มากหรอกแต่ที่มันมีไม่มากเนี่ยนะ มันก็สร้างความชิบหายให้กับประชาชนได้ ท่านคิดดูสิครับว่าเงินเดือนออกตอนเช้า ไปใช้ของตอนบ่ายเนี่ยถ้าว่าเงินเดือนที่ออกตอนเช้าเนี่ยไม่มีค่าเลยนะ เนี่ยประเทศเป็นขนาดนี้เลยตอนที่ย่ำแย่ที่สุดเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาติเขาออกมาแถลงนะเขาบอกว่าทุนสำรองของเขาขนาดนี้เหลือเท่าไหร่รู้ไหม สองร้อยแปดสิบเหรียญไม่ใช่ล้านนะสองร้อยแปดสิบเหรียญ ไอ้ธนบัตรที่ผมเหลือจากเที่ยวต่างประเทศในบ้านผมยังมีมากกว่าทุนสำรองของประเทศของธนาคารชาติซิมบับเวเลย เอาละ ประเทศที่ว่าเนี่ยนะมันก็มีปัญหาก็ไปหาความรู้กันเองอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันบริหารผิดพลาดอะไรยังไง หลังจากซิมบับเวแล้วขณะนี้เอาประเทศที่สกุลเงินมีค่าน้อยที่สุดเนี่ยนะเป็นเงินอิหร่านนะ หนึ่งดอลลาร์ตอนนี้แลกได้ประมาณ สองพันห้าร้อย เรียล เงินโซมาเลีย ประมาณ สองหมื่นสองพัน เวียดนามด่งนี่ประมาณ สองหมื่น แล้วก็เป็นเงินของรูเปียของอินโดนีเซียเนี่ยประมาณประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยนี่เห็นไหมแล้วก็มีเงินกีบของลาวนี่ประมาณ แปดพัน แต่ว่ามันไม่ได้โอ้โหไปถึงขนาดของเงินซิมบับเวนะจนเลิกพิมพ์แบงก์จนเลิกใช้ เมื่อไม่นานมานี้มันก็มีข่าวมาว่าเอาละเขาจะกลับมาพิมพ์แบงก์ใหม่ครับ ถ้าเกิดพิมพ์แบงก์ใหม่ครั้งนี้จะเป็นการทำครั้งที่ห้าแล้ว นะ คราวนี้ไอ้เงินที่มันอยู่ในท้องตลาดเนี่ยจะทำไง อ้าว มันก็ต้องเปิดโอกาสให้เขามาแลกได้สิไม่งั้นก็เป็นกระดาษหมดเขาก็บอกเหมือนกันแต่กำหนดเอาไว้น่ากลัวมาก ไอ้นั่นน่ะร้อยร้อยล้านล้าน แลกได้ของใหม่ได้หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง ดอลลาร์ซิมบับเว ขณะนี้กำลังอยู่ใน process นี้แล้วเขาจะกลับมาเป็นยังไงอะไรก็ว่ากันไปนะแต่เล่าให้ท่านฟังว่า ถ้าเจออย่างนี้เนี่ยนะใครมีเงินเก็บมันก็ไม่มีค่าเลย เงินเก็บที่เก็บมาตลอดชีวิตของคนซิมบับเวคนหนึ่งเท่ากับค่ารถเมล์เท่านั้นเอง ผมก็ได้แต่ภาวนาว่าประเทศไทยอย่าได้ซวยขนาดนั้นถ้าซวยขนาดนั้นก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงเหมือนกันตลาดหุ้นวันนี้ปรับตัวลงครับลงประมาณสัก แปดจุดเก้า จุด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง จุด ศูนย์จุดแปดเจ็ดศูนย์เอ่อลบ แปดจุดเจ็ดสาม จุด ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นแปดพัน ล้านวันนี้มีหุ้นน้องใหม่เป็นโรงพยาบาลเข้ามาตัวน่าจะซื้อขายมากที่สุดนะ กลุ่มที่ซื้อขายวันนี้ปอแปะนะครับแยกกัน ซื้อสุทธิขายสุทธิไม่มากเอาไปดูหุ้นห้าอันดับแรกที่ซื้อขายมากสิ ปูนซีเมนต์ไทยขึ้นต่อนะครับโรงพยาบาลเนี่ยนะราชธานีอะไรเนี่ยเนี่ยวันนี้เข้ามาในตลาดก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากราคาจอง สองบาทห้าสิบ เค-แบงก์ แล้วก็ เอ โอ ที แล้วก็ปตท.อ่ะก็ดูกันเพลินๆก็แล้วกัน Money Go Round วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าวันศุกร์เราไม่มีแต่ว่าเมื่อจบเทศกาลฟุตบอลแล้วเนี่ยเรากลับมาเจอกันเต็มวันทั้งห้าวันเลยขอบพระคุณคุณผู้ชมวันนี้ผมวีระ ธีรภัทรทีมงาน Money Go Round ช่องดาวยี่สิบหก ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้สวัสดีครับ